เอเหตุกายลงนอนกอดหมอนอ้าวสวัสดีครับสวัสดีแม่นะครับ เอฟ ซี วันนี้อยู่กระท่อมอยู่กระท่อมนะ อยู่กระท่อมสักกะนาคานะครับก็วันนี้นะครับก็ มีชุด อ่าเด็ดของ อ่า ของของอ่าเจมินนะครับเจมินเนาะนะครับชุดเด็ดของเจมินนะครับก็พอดีเจมินส่งมานะครับส่งมาก็เลยเอามาแบ่งปันนะครับชุดเด็ดของเจมินกันนะครับวันที่สิบหกมีนาคมนะวันที่สิบหกมีนาคมเนาะนะครับใครมีปากกาเเตรียมหน่อยนะวันนี้อยู่กันที่ทุ่งท้องนาอยู่ที่กระท่อมนะครับที่กระท่อมอันนี้ก็เป็นชั้นสองอ่าชั้นสองก็จะนั่งอยู่แล้วก็มองไปข้างนอกโอ้ยบรรยากาศดีลมดีนะเพราะช่วงนี้อ่าก็อยากจะออกไปอยู่นะอยากจะไปตามคลิป ของหลายๆคนพอดีรถนะครับรถอยู่ในระหว่างซ่อมนะครับเขาเพิ่ม เมื่อวันที่ สิบสี่นะเมื่อวันที่สิบสี่ก็ถือว่ารถรถของแอดประวัติอ่าไป อ่าเสียนะครับก็คือเสียก็คือน่าจะเป็นจากหม้อน้ำแห้งหรือว่าอ่าหม้อน้ำ อ่าคือหม้อน้ำแห้งอ่ะเพราะว่าอ่ามันจะมีท่อท่อที่เป็นท่อสายหม้อน้ำทีเนี้ยอ่ามันรั่วมันแตกมันรั่วทีนี้ก็ขับไปแล้วก็หม้อน้ำแห้งความร้อนมันขึ้นตอนที่ความร้อนขึ้นอ่ะคือคือเราไม่ได้เอะใจอะไรมากมายนะครับพอพอดีวันนั้นอ่ะเอาเครื่องมันจะมีชุด ชุดเซ็นเซอร์ชุดเซ็นเซอร์ทีเนี้ยผมไปซ่อมแอร์ผมไปทำแอร์ผมไปทำแอร์เสร็จทีเนี้ยช่างเขาทำชุดเซ็นเซอร์หักทีเนี้ยผมก็เขาก็เลยเชื่อมต่อผมก็คิดว่าไอ้ตัวที่เขาเป็นชุดเซ็นเซอร์น่ะ มันมีปัญหานะตัวเองก็ขับมามันก็เตือนอยู่เตือนขึ้นความร้อนอยู่แล้วก็เอ๊ะมันมันมันน่าจะไม่ใช่นะมันน่าจะไม่ใช่พอ เราว่าจะเอาไปให้ช่างเขาดู เราก็ขับรถตั้งใจขับรถไปไปหาช่างแต่ว่ามันก็ไม่ถึงนะก็ยังไม่ถึงอู่ช่างก็เสียก่อนเราก็เลย หาโทรหาเพื่อนที่เป็นช่างอีกคนหนึ่งก็เอารถมาลากก็ตอนนี้รื้อรื้อหมดทั้งทั้งหมดเลยนะครับใครเคยหม้อน้ำแห้งก็น่าจะรู้ว่าเวลารื้อรื้อหมดทั้งคันแล้วก็ความเสียหายมันเยอะแล้วก็ ใช้ใช้เงินค่าซ่อมเยอะนะครับก็น่าจะประมาณ สามหมื่นได้นะครับประมาณสามสามหมื่นได้ประมาณใกล้สามหมื่นนั่นแหละอ่าพอดีผมโอนตังไปให้เขาละประมาณหมื่นห้านะครับก็ตอนนี้ก็เศร้า <laughs> ค่า รถก็ไม่มีใช้เงินก็ไม่มีใช้อีกด้วยก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรก็อย่างน้อยก็ อ่าเอาตัวเลขมาแบ่งปันแล้วกันเนาะนะครับอ่ะมาดูของเจมินวันที่สิบหกมีนาคมนะวันที่สิบหกมีนาคมนะครับก็ เจมินจะมีอ่า ชุด เน้นอ่า เน้นเขาเรียกเขาเรียกว่าเน้น อ่า เน้นหลักหน่วยนะหลักหน่วยจะมีหลักหน่วยของเจมินก็จะมีหนึ่งกับสองนะครับหนึ่งกับสองคือหลักหน่วยนะครับหลักหน่วย อันนี้คือเน้นที่ล่างนะครับเน้นที่ล่างเจมินก็เน้นที่ล่างนะครับก็อ่ามีหนึ่งกับสอง หลักหน่วยนะอันนี้ลองบันทึกไว้ก่อนนะเพราะว่าอ่ารอบที่แล้วรอบที่แล้ว เจมินให้มาถือว่าพลาดอยู่นะ ก็มาดูงวดนี้นะมาดูงวดนี้นะครับมาดูงวดนี้งวดที่แล้วพลาดนะดูงวดนี้ อาจจะไม่พลาดก็ได้เนาะนะครับก็อันนี้เราไม่ได้ว่าเฮ้ยงวดที่แล้วเข้าหรือไม่เข้าอันนี้คือเราเอามามาแบบให้กับ เอฟ ซี ให้กับอ่าอ่า นักเรียนทางโรงเรียน Pnewssurin Thailand ได้พิจารณากันเนาะได้พิจารณากันอ่ะมาดูหลักหน่วยมีหนึ่งกับสองนะครับแล้วก็หลักสิบนะครับหลักสิบมีหก เจ็ด แปดและเก้าอ่านะครับ หลักหน่วยมีหนึ่งกับสอง หลักสิบมีหกเจ็ดแปดเก้าอ่ะนะครับไปจับคู่ดูอ่ะเราไปจับคู่นะครับก็เอาไปจับคู่ดูนะครับจับคู่ดูก็จะมีอ่าหกหนึ่งหกสอง เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแปดหนึ่งแปดสองเก้าหนึ่งและเก้าสองนะเก้าหนึ่งและเก้าสองนะ อ่ะใครชื่นชอบก็ลองเอาไปพิจารณากันดูนะครับกับชุดเน้นๆอ่าล่างของอ่าเจมินครับเจมินเจมินบอกว่า แล้วเน้นเน้นเน้นน่ะจะคือตัวไหนเน้นเน้นก็จะเป็น หกหนึ่งกับหกสองนะเจมินน่าจะชอบอ่าหลักหกนะครับหลักหกก็อ่าหลักสิบว่าก็จะเป็นหกหนึ่งหกสองนะ อาจจะนี่ไปได้โอ้ผมเขียนผิดนะนะครับเขียนผิดเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเป็นวันที่หนึ่ง หนึ่งมีนานะครับหนึ่งมีนานะครับอ่ะ หนึ่งมีนากับเจมินนะครับหนึ่งมีนากับชุด เน้นล่างของเจมินนะครับอันนี้คือเน้นๆของเจมินหนึ่งหกหนึ่งสองเน้นๆของเจมินหนึ่งหกหนึ่งสองนะครับใครชื่นชอบ ชุดของเจมินหนึ่งมีนาคมหนึ่งมีนาคมเจมินนะครับ อ่ะนะครับ หลักสิบมีหกมีเจ็ดมีแปดมีเก้าหลักสิบมีหกมีเจ็ดมีแปดมีเก้าหลักหน่วยมีหนึ่งมีสองมีหนึ่งมีสองนะครับหลักหน่วยมีหนึ่งมีสองนะครับก็จับคู่กันได้ประมาณนี้นะครับเจมินส่งมาให้ผมก็เอามาพูดมาเอามาแบ่งปันเนาะนะครับให้กับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะใครชื่นชอบเจมินก็ลองเอาไปนะครับเดี๋ยวจะพักผ่อนเอ็นกายลงนอนกอดหมอนเคียงร่างต่อนะครับผมขอบคุณนะครับกับทุกคนขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณนักเรียนทาง Pnewssurin Thailand ทุกๆคนนะครับที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมประวัติวันวินนะครับ Pnewssurin Thailand มาต่อเนื่องและมาโดยดีเสมอมาเนาะนะครับก็ต้องขอขอบคุณมากๆเดี๋ยวมีอะไรชุดไหนเด็ดๆก็จะเอามาฝากท่านผู้ชมอีกครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม